มิม ผึ้งมิมตัวเล็ก ผึ้งมิมหรือผึ้งชันโรง ไม่รู้เหมือนกันนะ พอผึ้งชันโรงก็ ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นผึ้งชันโรง จะเป็นผึ้งตัวเล็กๆ ขอบคุณนะที่ออกดอกมาให้ชม เพราะว่ามีเพื่อนช่อง YouTube เรียนจบแม่โจ้ เขาก็ทำช่อง YouTube ทำสวนเกษตร เป็นเพื่อนเขาแนะนำบอกว่าเลี้ยงกล้วยไม้ก็ หมั่นฉีด ให้เขาชุ่ม ทั้งก้านเลยทั้งต้นอ่ะ เนี่ย ไม่ใช่ฉีดที่โคนกอ กล้วยไม้นี่ต้องฉีดพ่นละอองน้ำให้ชุ่ม ทั้งก้านลำต้นเขาเนี่ย ให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ แล้วก็บำรุง ปุ๋ยตามสมควร อืม